เปิดไว้แล้ว แล้วก็ตัดส่วนมันออก สุขสบายดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องสุขุสุขคนจากพบพ่อกับพอร่ารากินีพี่น้อง นี่ก็สวยก็อย่างคนสร้างกะหลายจ้าพบพ่ออยู่ไสคะเอาเอา
สวัสดีค่ะพบกับอมรากากีจ้าค่ะ ราชนีแห่งหมู่บ้านผีปอบกระสวยกันอย่างคุณสั่งนะบริมีบริมีนะคะ
เอาบอก เอามีแต่ฉันคนเดียวเหรอ
สบายดีป้าลุง
จ้า
พี่น้องมื้อนี้ก็มาได้รุก สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
ฉันอยู่กับคนกับสายลมดีๆ อยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลอง อยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้อง แสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ
ใจ พี่น้องวันนี้ครับสมาตึกแห่พอได้เป็นคนตึกพอได้เป็นคนทอด
นึกว่าสิต่อมันจบกับว่าต่อ
บอกเอาสำนันพอเฮาชายาเฮาต้องได้ครึ่งเดียวท่อนเดียว
ใครติดตาม
เออ
พี่น้อง
เดี๋ยวสิตึก
ทำเป็นแบกคงแบกแขนะคะ
จ้า
แต่ว่าอมรานะคะ ตึกบ่เป็นดอกพี่น้อง ตึกเคยตึกเป็นแต่ยังน้อยๆผู้ค่ะแต่ก็ลืมแล้วพี่น้องโอ้ย
บอก
อีพ่อแป้งแล้ว
มื้อนี้เจ้พอราเพิ่นสิมาตึกให้เบิ่งนะคะ
อีพ่อแป้งแล้วตื้อเขาตื้อกับว่าบ่ได้
เพิ่นสิมารีวิวในการตึกแฮให้อำมาราเบิ่งเจ้าค่ะเพราะว่านางน่ะตึกบ่เป็น นางลืมเบิดแล้วเจ้าค่ะ
อ้าวสรุปมึงจะเดินรอบเพื่ออะไร
เดิน เดินรอบพี่น้องอันเข้าเจ้าเบิ่งอยู่ทางหลังอย่างนี้
บอ
ว่าเบิ่งจากคน
บอป้าแหกับปักใจเฮ้ย
เดี๋ยวเจ๊พราจะตึก ตึกแห
พี่น้องกระเทยมาหากิน
จักสิได้ป่าเขาได้กบค่ะ เพราะว่านางปล่อยป่าเลี้ยงนะคะ อยู่ในหนองของนางเนี่ยเจ้าค่ะ
อีพ่อเคยเห็ดเฮาตึก
ป่าก็คือสิบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
ตึกเหมือนได้โต
ตึกนะก้าวว่าสิตึกกบ ตึกกบไปป่นแรงเจ้าค่ะ
อ๋อ นาสิตึกแห่เป็นอยู่บ่จ๊ะอืม
ลงมาหอดพันว่าแบกแค่จนอยากตาย
บ่
ลุงนุ่น
ลงมาหอดเพราะว่าว่านั่นนี่ไปตึกเป็นบ่พันว่า
เอา
เออโอ้ย
ตึกเป็ดบ่เอาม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 าตึกบ่ตึกให้มาลองจะว่าได้บ่จ๊ะ
เขาแปลงบ่เป็นเด้อ
จักนอกกระจิกหัวตบคือนางเถ่าได้นี่นะ
ถ้าเขาตึกเป็น เขาแปลง
มาดูกันนะคะ
ตึกกล้องหนาเลยบ่
ว่านางตึกแข
นี่พี่น้องนางสิทธาทิตวิธีการจับแห่จากนางจับถือบ่ถือเด้อ
ถ้าบ๊อบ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 เฮ้ยก็มาก
อ่ะแบบไหนคะจับแบบไหนคะ
นี่เขาจับสนมาสิโอ้ย
เออ คะแนนนั่นนะเขาตึกเป็นอยู่บ่
สนมาสิเขาก็ใส่แขนมาสิ
เอาบ่ได้เอาขึ้นมาทางนี้บ่
แล้วก็เอานี่ขึ้นมาจากสิ
ฉันเห็ดน่ะ
เออกระตึกบ่นี่
แล้วก็จับนี่ขึ้นมาสิ
ตึกเป็นบ่ทำจื้อเอาฮัม
แล้วตึก
นี่
จื้อเอาแล้วไว้ซ้อนป้าป้าเฮ็ดบ่เป็นอ่ะ
นี่จับมาจากสิ
อีพ่อเฮ็ดนี่เฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้บ่เป็น
ก็จับขึ้นมาอีกบาทหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นจากสิพี่น้อง
อีพ่อเฮาเฮ็ดบ่
ใส่บอดได้บ่มี
เบิ้ง
เป็นแบบเนี้ยเฮาตึกเป็นบ่ได้โตอีพ่อให้ตึกตะกี้เฮาเฮ็ดเป็น
มาเบิ้งน้ำกันจะค่ะมาเบิ้งน้ำกันนะคะ
เฮ้ยมาหนึ่งสอง
อะดูดูดูค่ะ
อ้า
ไก่ตื่น
อ้ากระเทยตึกแห่
ตึกเงาเครื่องมาล่าเลย
ตามเลิกอยู่
เลิกปะคะ นั่นน่ะเพียงหัวเข่า
อะบอ
น่ะ น่ะเพียงเข้ายังผูกผูก
หัวเข่าเทิง
อ้าย
นั่นน่ะเพียงหัวหัวปตีนน่ะ
งมงม งมสิคะ
งมบ่
เจ้าเลยแรง
จ้า
ป้าเลิกปาดิใส่งมอีนี่
มา ถ้าบอกเขาคืนก่อน
มุดงม
เจ้ามุดว่า
สาว
สาวบังก็
หลานก็ได้ เฮ้ย
ลาก็อยากให้ป้าลง
ยังไม่อยากลง ป้ายังไม่อยากลงก็มาสุกนะ
เอามันก็ออกบ่หรอกตีนั่นมัน
ออกกระจากมันเขาจะได้ปลาแล้วรุ่นนี่มันจะได้โตะใหญ่ถ้าเบิ้งบ่เสือ
อาซีปากคอพี่น้องน้ำพ่อน้ำนี่กาลาดลงมาเดี๋ยวพี่น้องปล่อยน้ำลาดเพราะว่าเห็ด
ได้เยอะ บ่ได้จักเดือ บ่ได้
คู่แต่ฟังเดียวเจ้าค่ะเดี๋ยวป่าบอนบัวอยู่
เออมองไม่ได้สิบ่นะ
อ้า ยปลาคอใหญ่
อืม
ใหญ่เลย
ตกลงมาสิได้อีกยังค่านี่นะ
เนี่ย มีหอตะปู
อือเขาเอามาใส่
บ่
ชุมเฮา
เอาสิบเหยียบบ่สิบ
ชุมเฮามันเด็ก
พี่น้องเจ้าขาถึงไม่ได้ป่าก็
เหยียบ
นางก็ใจพอดีเลยนางเสียนตึกป่านี้นางนางตึกให้เบิ่งนะคะ พี่น้องกับภาพลงนั่นนี่แมันบอ
ได้แล้วขึ้นมาได้แล้วเอาลง
ภาพลงนั่นนี่ก่อนเนาะ
เออจับหมุนม้วนๆลง
อืม
มึงถนัดฝั่งใด
อืม
ถนัดฝั่งใด
ก็เดี๋ยวอะเข้าขึ้นมานี่เป็นบ่
ห้ามตื้อขังได้ก็ตื้อคนแล้ว
บอจับก่อนอะจับนี่ก่อนนี่ปะก่อน
แม่นบ่
จับสุด จับขึ้น
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงที่จริงมันต้องม้วนอย่างซี่เบิ่งใส่ให้เบิ่งม้วนอย่างซี่
อ๋อ มันมา
จับขึ้นมาแล้วก็จับเนี่ยเอาคำมึงพอสบายมันก็เอาสดมันมาใส่นี่ก่อนส่วนมาใส่นี่จังจับข้างเทิงนี่จับตรงซี่
อืม
จับมาสิพอใจแล้วก็จังจับอันนี้ขึ้นมาอีกท่อนหนึ่ง
อืม
จังซี่
โอเคค่ะเข้าใจ
พี่น้องสาธิตการตึกแหกระเทยตึกแหจะได้ปลาบ่พี่น้องมารุ่นน้ำกัน มารุ่นอำมาลาตึกได้บัดนี้
ตรงหมวดอันนี้เนาะ
แมนอ้าวสูงโพด ปล่อยลงอีกมันต้องจับอีกสองจังหวะเออเอาส่วนมันไป
ตึกจิ้ว
อันนี้เนาะ
ได้ปะเออ จับตัวสั่นแหละ เออ
แล้วก็ไล่ไล่ไล่นะนี่
เออ แล้วก็พ่อเราขึ้นอีกจังหวะหนึ่ง
นี่ นี่
จะจังหวะง่าย
นี่เนาะ
เออ เออ ไปแบบนี้ลบทางไปทางพุ่นแจ๊พุ่นเฮ้ยก็เคยตึกแห่เจ๊นี่บุ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กระเทยก็เซ็กที่ได้ตาตึกเก่าบ่ได้
มันเลิกประจักเคยทักพูดนั่น
มันเลิก
ก็สิตึกสูงแท้
มันเลิกแล้วนี่นะได้ชิลงไปเอาบ่
ป้า ป้า
จบมันบอนก่อนค่ะ
ชอบปลาบอดก่อนบอปลาว้าย <laughs> ไปเป็นงูเลย
โอ้ยมันคือบ่มนเธอ
เอาไม้เห็ดไม้จับบทจับบทเสมอ
ตกลงมันสิได้อยู่บ่ค่านี่นะคะ
ได้ดอก คันบ่ถามมันก่อนก่อนมันก่อนควบสโล
อยากได้ผัวก็อยากได้ผัว
บ่
มาตื้อแค่ชูกิน มีปีกมันจะทำ
บ่มีดอกน้ำใสปานนี้
มันใส่กุนแท้
มันขอ
สลาม หมด
โอ้ย
ขนาดไหนอะอย่าดินต้องไปเขาต้องไปภูเก็ตกัน
สิมาหากบไปใส่ตำหน่อไม้สมสิได้จักโตบ่น้อบ่ทาใส่เบ็ดยำแรงผู้ใดมันแดดออกก็ไปใส่เบ็ด
อีพ่อสิไปใส่เบ็ดอยู่
มื้อนี้บ่
อื้อ
เบ็ดกบบ่
โอ้
ดึงออกรถนี่นะ
หนึ่งสลามเอาแล้วลูกอย่ายับลงไปได้ลูก มันเป็นผักไปบุญลูกข่วงเลยจ้า เลขแปดกลับมา
เอาที่ได้ได้น่ะ
แปดสี่แปดสี่พี่น้องจ๋า
ถ้าไม่ได้ในเสียให้เขา
โอ้ย มันสิได้อีหยังพี่น้องแบบนี้นะ
มันเป็นผักเด้อเฮ้ย
ฮะ
หมดแค่นี้ค่ะ
บอสมันสิได้กบได้ป่าอยู่บ่แบบนี้
พอได้ยาขาได้แต่กระเทยมาบ้านจ้ะ
เธอนะมาตึกมันจะบาป
อย่าค่ะ ให้เต้ก็บ่ถึกดอกมันบ่หาเบิ่งมันบอดผู้หน้าผู้เห็นจ้ะหมดทั้งหมดในหมองเขาติเขาจังตรงนั้นกับรอยอย่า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 
มีความพยายาม
กระเทยทึกแห่ไฟว้าได้ป่า
มีความพยายามพี่น้องพากันมาเรียนตึกแห่
เออ
มียังคะที่น่าเห็นบ่ได้คะ
เอาไป
จะแท้เลย
ตอนนี้น่ะสิเป็นอยู่นี่นะ
บ่เป็นดอกถ้าเบิ่งมันบ่อนได้จังตึก
อ้าย
มันเสี่ยวหญ้าแบบนั้นแล้วบ่ได้นะ
อย่าลงเลิกได้ลูกเลขแปด
ตัวมอีดินพองไปต้องตกไฟว้าย
เลิก เลิกแหมอยู่ใส่หมด เลิก แต่น้ำเย็นแห้ง
ว่าง ว่างบ่เลิกวายส่งเขาคือพูดส่งเขาพูดว้าย
สวยนากับบอกล้าสวยเดี๋ยวบัดนี้
เฮ้ย
ว้ายว้ายพ่อ
โอ้ยน้ำเย็นแห้งเลยครับไปเอายาซาผมมาซาหัวเลยเนาะ
ว่าง
จะใครเอาไม่โคตรลงมาเนี่ย
หักได้ เขาเอามาเห็ดสลาม
ปลาคอใหญ่บ่
บีบใส่หัวบ่วู
ปลาคอใหญ่บ่
เอา
นั่นดี
ปลาคอใหญ่
โอ้
เอา
คนแหงก็สิบ่ขาดเนาะ
น้ำเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยกระโดดน้ำยามแรงมาเด้อจ้า
โอ้คักไหน
คือสิบ่ได้ดอกกบเขียดปูปลาสามารถเล่นน้ำซื่อๆพี่น้อง
คักคักไหนสผมมาเล่นน้ำ
เธอผู้ตึกเป็นนะตึกให้
สม
มาดู
มันได้นะคะ
มาสิ
ตึกให้มันได้ปลากเอานะคะซิเมื่อปิ้งค่ะ
เจ้าดิค่ะถึงได้เยอะ
ไปเอา อันเนี้ยมาหว่าน
บ้าบ้า
เฮ้ ผู้ชายมาผู้ชายมา
ลับ
ใส่ผู้ซื้อเอาเฮ้ยใส่
บ่แม่นผู้ชายหรือผู้เฒ่า
เขาสิไปบังให้อีแม่
ตึก
โอ้ย
คนนั้นตึกทั้งนั้น
อีแม่
ไปตึกมุมนั้น
ตึกทั้งนั้น
อีแม่กะ
ตึกแห่พี่น้องตึกแห่ตึกเริ่มเป็นแล้วจ้ะค่ะแค่สากสองขาก
แม่เฮา แม่เฮา แม่เฮาลงมา
เราผู้บ่าว
เอาตึ๊บสมัครเล่นได้ว้าว
อย่าลงเนาะสิลงเอาบ่ได้นะ
มันคัก
มันคักแล้วเพิ่นสิจมลงหัน เวนมนเด้
ผู้เป็นเลิกเว้ย
เลิกเบิดนั่นแหละอย่าลงมาได้ระวัง
โอ้ยสั่นก็ลอยตึ้งตึ้งหนึ่ง
อย่าลงมาเลยลูกว่าให้เลิกเด้อให้บัดตื้อเฮ้อ
ไอ้ข้ากับบริว่าเออว่าตื้อ
ใช่ว่าปล่อยปลาก็เห็นมีป่าเฮ้ยเย็นเนาะถ้าผัดเย็นสดชื่น
เขาเลยเล่นคักไหน
พี่น้องเย็นเย็นพี่น้องเย็น
เขาแปลกกับพวกก็
เย็นจุดชื่นนะแม่เป็นตาเล่นนะเฮ้ย
คักได้
เออถ้าผัดเย็นครับ
พี่น้องน้ำจะสิจะคือว่าเขียวมันบ่แม่นได้จะคือว่าคุณบ่ได้คุณเด้มันก็ใสนะคะ
เอาขึ้นจึงได้ใช้
ว้ายป่า
ในป่าเฉย
น้อย
ในป่าแล้ว
ใช่อิหยัง
เอ้ยเอาไปเลยปลาอย่างปลาขาว
ปลาขาวเพี้ยน
สิ้นรูด
ปลาขาวเพี้ยน
ฮะ สิ้นกระรุดเพราะสิ
เอ้ย
ได้แล้วจ้า
เอ้ยขึ้นก็เลิกทอดพ่อมักม่วงมักแตงให้จังได้แทงกันยังบ่มีไผเอา
นี่ค่ะไม่ได้โกหกนะคะ ได้ปลาจริงๆค่ะเอามาปิ้งค่ะ
เจ้าที่ว่าจังได ยา
แปลกระทังมาครับ
ว้าว้าหนักเด้กระตุกหนักอ้าว
ปลาลงทีบจ้ะพอดีปิ้งเฮ้ย
เมื่อดำน้ำอู้
พอดีปิ้งเฮ้ย
ลำ สมัยเก่า
เอามันพอจะหาหกโตเด้อมันปิ้งพอปิ้ง
คุณครู
พี่เกิดตำบักหุ่งปะ
ว้าว ว้าว บูนมันขี่กับบ้าน
ปลานะคะ พอดีปิ้งค่ะ
เครื่องกะ ถ้ามันได้ตัวเดียวนะ
เออมันคือ ทองอุสวดเนาะ
ปลาอย่าง แม่นบ่ปลาตะเพียนปลาขาวบ่
เนาะ
แม่นอยู่ปลาตะเพียน
ว่าเขามัน
เอาอีจักปิ้งจักติ้ง
ได้อีกแล้วจ้ากระเทยได้ปลาจ้าพี่น้องปลาขาว
ถึงอีกแล้วเจ้าค่ะสนิปิ้งแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อ้าวกระเทยกระตึกปลาถือกันได้อพี่น้อง
นะ นี่ไง
เฮ้ย
ก็ปลาจริงนะคะ นางบริมาปล่อยไว้นะคะบริยัดลงแหนะคะ มันถือจ้าหมานแล้วค่ะ
ก็ได้ตอกโตยจิพอกันกินที่บ่
รออีกนะคะ เพื่อได้ปิ้งเจ้าค่ะ
พี่ว่า
สต็อปเหรอ
ยังยังยัง
เอาอีก เอาอีก เอาอีกจ้าบ่ต้องงมดอกเนาะ
แต่ช้องเจอ
โอ้ยเฮาบ่ได้มน
มันขึ้นเหลือกว่าบาดมนบาดบ่บุญตึกแหกอะไรจะสิได้เอียงเดี๋ยวลงมาได้ลูกมันเป็นผักได้
มันควรสิปริบลงหันใช่เบาด้วยค่ะ
หมักกระถินเก็บเก็บตำหูมันจะนำพริกนี่นะ
น้ามีถุงถ้ามีถุงน้ำ
มันเป็นผักอยู่นี่นะ
เห็นแต่หยา
โอ้ย
คุณตานี่น้ำ
โอ้ยสิรุด
เขาเห็นแต่หยา
ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปากข้อนะ
ตัวหาวแขนนี่
บาทนี้พอได้ตึกไข่มันพอได้ปิ้งคุณได้สองตัวเจ้าค่ะ
อ๋อโอ้ยพี่น้องเอ๋ยมาเบิงเจ้อัมรากากีทอดแห่พี่น้องเอ๋ยตึกแห่นั่นเอง
ตึกปิดเลยได้
ภาษาลาวเอิ้นตึกเนาะภาษาไทยเอิ้นทอดปะ
เนาะ ปูน้
ทอดแหจ้ะ
จ้าจะได้ปลาตัวใหญ่บ่พี่น้องมารุ่นน้ำกันเด้อจ้า
ำว้าวว้าว
มึงอย่าเอาสดมันขึ้นนะแม่ฟังเลยนะ
ว้าว
ปล่อยโสลง
นี่บ่
นี่ที่มึงจับขึ้นนี่ อันนี้นะปล่อยลง
เอาเหรียญเธอ
โสนะเออ จับแต่สดมันขึ้น เออ
นี่
ไปจ้ะเห็นบอกมันเกาะกันนะเฮ้ยทำไมเออ
แล้วนี่
เออ
อ๋อ
ไป
นี่มันบอดมองนี่
อ้าเออ รอบนี้มนต์นะจ๊ะ ใกล้สิเป็นละใกล้สิเป็นละจ้า น้ำก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยไปตายอยากอาบอยู่บนมือถ้าน้ำกระโดดลงไปน้ำก็เย็นโจยโจย
เย็น เย็น
กินหิวเมื่อ
อย่าสมเส้น
นะฮะก็ได้ปลาสองตัวมาพอปิ้งสับจ้า
เรียกว่า สมอาบน้ำเย็น
เดี๋ยวยับมาเนี่ยมันลื่นครับ
สมอาบน้ำเย็น
น้ำมันเป็นน้ำดินดากน้องดินดากน้ำมันเย็นเลยเฮ้ย
อย่าไปอย่าไปยังว่ามันลื่น
มารุ่นปลาอำมาลาเสด็จปลาคอใหญ่นี่ปลาคอตายแดดนี่
ไปหนักอยู่
นักตะลุกแห่นติป่ามันไปเบิดแล้ว
ไปไปแล้วป่าเฮ้ยเอ้ยน้องน้อยๆนี่มันบ่ได้อยู่ได้ มันอยู่สูงมันปีนไปหมดแล้วผมมีป่าดอก
โอ้ยมันจะได้กินบ่นี่นะ
ใส่อีกบาทปะจ๊ะ
จะปีกบ่คะฮะ
สองตัวแบ่งกินผลละโตวน้องทำมากินกระปู
หาเขา
ฉันบ่ยอมนะคะ ฉันบ่เคยยอมแพ้หยังสักอย่าง
นางสิเอาอีกนะจ๊ะ นี่ เมื่อกี้นี่มนต์นะจ๊ะ
มีหยังสิฉันจะเฮ็ดก็ได้
กระเทยสองคนมาหากิน บอกว่าจะเอาส่วนมันขึ้นบ่ได้เอาขึ้นตัวเออ ไปเลย
ไม่จำเป็นจะต้องมีผัวค่ะเลี้ยงตัวเองได้
เออหาเองเลยจ้ะ
งมสิเหี่ยก็งม
ข้างเทิงกับสิรุดพอข้างเทิงพี่น้องอ้านี่ บาทนี่มุนแล้วมุนแล้ว บกกระเทยทอดแห่เสด็จปลาตัวใหญ่บ่ปลามันบ่มีเลยปลามันปีนหนีเบิดแล้ว สลอกสลามเป็นพายแปนบ่ได้มีหญ้าบ่มีหยัง
เติมน้ำมัน
มันเลิกพี่น้องเลิกเลิกไหล
แต่น้ำเย็นแห้งเนาะเย็นโพดเย็นโพ
อืมเย็น จะอยากเล่นจะไม่อยากเล่นเอาน่ะโซ่แช่น้ำเย็น
ถือไม่กว่าจะโต ลูกในร้านได้ปีกแน่ค่ะ เอาบัดได้ก็เงียบอิ่มเจ็บแต่ว่าเขามาหลักตึกเบิดเลย
เขาสอดจะบทระบทจะเคย พี่น้องเอ้ยได้ปลาสองตัวก็อีปูตัวหนึ่งจากกระเทยทอดแหกระเทยตึกแหแบ่งกันกินพละตัวเด้ออำมาลาปลานายยังไม่ยอมแพ้ยังตึกอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นก็จะได้ฝากบรรยากาศซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี.